ผมดำ Channel นะครับ วันนี้มีเนื้อที่มานำเสนอนะครับ เนื้อที่1งานนะครับ อยู่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยด้านซ้ายทางเนี้ยจะเป็นทางเข้าตลาดสามชุกครับ ห่างประมาณไม่ถึงกิโลนะครับ จะเป็นตลาดสามชุกอำเภอสามชุกนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสหกรณ์ครับ ทางฝั่งขวามือผมก็จะเป็นไปทางบ้านทึงได้นะครับ อันนี้เนื้อที่หน้าแปลงงานนะครับ เนื้อที่หนึ่งงานนะครับ ที่เจ้าของบอกขายนะครับ ติดถนนนะครับเนี่ยครับ วันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายมันจะแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ภาพมันจะเคลื่อนไหวนะครับ เนื้อที่ก็จะประมาณเนี้ยครับ สี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับ เนื้อที่1งานนะครับ ราคา800,000 บาทนะครับ800,000 บาทนะครับ อยู่เป็นแหล่งชุมชนนะครับ ห่างจากตลาดสามชุกประมาณ1กิโลนะครับ จะถึงตลาดตัวอำเภอสามชุกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเขตเทศบาลนะครับ อยู่ใกล้กับร้านผัดไทยนะครับ หน้าเยื้องสหกรณ์นะครับสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ สภาพนะครับพลุกพล่านนะครับ รถพลุกพล่าน มีเขตมีแนวเรียบร้อยแล้วครับ มีรั้วเรียบร้อยนะครับ ราคา800,000 บาทนะครับ เนื้อที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถมแล้วนะครับ สี่เหลี่ยมเลยครับ มีรั้วมิดชิดแล้วนะครับ ถมดินพร้อมเรียบร้อยครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลยนะครับ ราคา800,000 บาทนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้แต่เนื้อที่สวยงามครับ ราคาก็ถูกนะครับ ตอนแรกเจ้าของเขาบอกขาย1.2 ล้านครับ ตอนนี้เศรษฐกิจมันอย่างนี้เขาเลยลดเหลือ800,000นะครับ สนใจก็ทักโทรถามผมได้นะครับ 0612103438 ครับดำ Channel นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม